อ่ะเป็นที่ทราบกันนะคะวันนี้สบคเนี่ยก็มีมติออกมาแล้วก็คือการปรับเรื่องของพื้นที่นะคะให้เป็นสีส้มทั้ง หกสิบเก้า จังหวัดไม่มีการล็อกดาวน์ซึ่งก็ถือว่าตรงใจนะคะกับหอการค้าที่ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าไม่ได้เห็นด้วยเลยนะคะถ้ารัฐบาลเนี่ยจะใช้วิธีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศเพื่อสกัดโอมิครอนเพราะว่ามันไม่คุ้มกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ย้ำด้วยว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่ต้องอยู่ร่วมกับโอมิครอนควบคู่กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ได้ค่ะ นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าภาคเอกชนรอผลการประชุมสบควันนี้นะคะว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนอย่างไรหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศยกระดับการเตือนภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นเป็นระดับ สี่ ซึ่งอาจจะมีการปิดสถานที่เสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อชะลอการเดินทางจำกัดการรวมกลุ่ม หอการค้าเนี่ยบอกก่อนหน้านี้ค่ะบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยหากภาครัฐจะยกระดับมาตรการด้วยการล็อกดาวน์ทุกกิจกรรมของประเทศเพราะว่าสถานการณ์รอบนี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้รับวัคซีนต่างจากปีที่แล้วที่การฉีดวัคซีนและปริมาณวัคซีนนั้นยังมีน้อยเพราะว่าการล็อกดาวน์เนี่ยนอกจากจะสร้างความเสียหายมหาศาลกับเศรษฐกิจแล้วยังส่งผลให้ความเชื่อมั่นของประชาชนภายในประเทศลดลงเพราะที่ผ่านมาบรรยากาศของประเทศก็เพิ่งจะกลับมาคึกคักนะคะหลายภาคส่วนเนี่ยเขามีความหวังในการตั้งต้นและเดินหน้าธุรกิจใหม่ในปี หกห้า ประชาชนก็เริ่มดำเนินชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากขึ้นแล้วหากกลับไปล็อกดาวน์จะทำให้ประเทศเนี่ยต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่กันอีกครั้งขณะที่ภาครัฐเองก็ต้องการหามาตรการเยียวยาฟื้นฟูประเทศใหม่ค่ะซึ่งต้องใช้งบประมาณมหาศาลและที่ผ่านมาหอการค้าไทยก็มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในแต่ละจังหวัดเห็นตรงกันนะคะว่าควรเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชน คุณสนั่นบอกว่าต้องการให้ภาครัฐเนี่ยพิจารณาความเสี่ยงและความเสียหายรอบด้านเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวถึงแม้ว่าสายพันธุ์โอมิครอนจะแพร่ระบาดรวดเร็วและมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแต่หากพิจารณาอาการก็พบว่าไม่ได้รุนแรงเท่ากับสายพันธุ์เดลต้าในขณะที่หลายประเทศในยุโรปก็ที่มีการติดเชื้อและแพร่ระบาดเร็วก็มีอัตราการหายที่รวดเร็วเช่นกัน นอกจากนี้เนี่ยระบบสาธารณสุขก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้ค่ะจึงมองว่าการป้องกันรอบนี้ต้องเน้นการเพิ่มความระมัดระวังคุมเข้มสถานประกอบการที่มีประชาชนใช้บริการอย่างหนาแน่นแล้วก็เร่งบูสต์วัคซีนเข็มสามเข็มสี่นะคะก็ต้องช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อลดความรุนแรงของการติดเชื้อให้ได้ค่ะ